อย่านะอย่าเข้ามานะ มันยังตามพี่อยู่อ่ะ โอ้ย เฉยเลย เฉยเลยโดนแทงโดนกระซวกไส้
ตรงที่พี่วิ่งมาเมื่อกี้มีตะปูอ่ะ
โอ้ กูปิดประตูแล้วมึงดูสิผีฆ่าทะลุประตู
อืม
แม่งเอ้ย ฉีดก็ไม่ได้มันที่จริงมันต้องทำนองว่า
วิ่งไปฉีดไปได้แต่ฉีดคนฉีด
เนี่ยดูเข้า
ให้คนวิ่งให้ช้าลง
กดเข้าดูกูตายในโอ่งคืออะไรกูตายในโอ่ง
ใช่ วิ่งวิ่งเข้าห่วงก็คนตีไม่โดนแล้ว แล้วก็ไอมุดตามกำแพงอ่ะก็ควรให้เป็นให้แบบมีกดได้หรือแบบย่อเอาก็ได้อย่างเงี้ย ย่อผ่านก็ได้หรือกดผ่านก็ได้คือถ้ากดผ่านเขาจะตีไม่โดนเราแต่ถ้าย่อผ่าน
ฉันตายบนโอ่ง
ก็จะมีทาง
คือตายบนโอ่งเลยเมื่อกี้คือศพนอนอยู่บนโอ่งเลยอะ บั๊กอย่างเหี้ยเลยแล้วปิดประตูเมื่อกี้คือ
ผมว่า โอ้ 041
ปิดประตูแล้วโดนผีมันยื่นมือฆ่าทะลุประตูอะ